สวัสดีครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ วนมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเป้วีออสมือสองนะครับ วันนี้ก็บอกเลยนะครับว่ารถที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถน่าใช้แห่งปีนะครับ แห่งปีเลยนะครับจะปี25แล้วนะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่หารถใหม่ๆ ไปใช้กันนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ เป็นยาริสนะครับ 1.2 ตัว Smart Sport นะครับ คันนี้นะครับรถปี 23 เลยนะครับ ปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ สีแดงสดๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ รถสวยสภาพดีปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ที่สำคัญนะครับมีโปรให้ด้วยและลุ้นรับรางวัล 6 ล้านบาทนะครับ บอกเลยว่าซื้อรถราคาแค่ไม่กี่แสนนะแต่ลุ้นรับ 6 ล้านนะครับ ผมบอกเลยว่า ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ อยากรู้เป็นอะไรนะครับ ก็ติดต่อ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับหรือ add ไลน์ดีมาได้เลยนะครับ ก็ใครที่หารถอยู่นะครับสวยๆสักคันสภาพเดิมๆรถเดิมไม่มีชนหนักแต่ต่อรถหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้พาดูนะครับ รถยาริสนะครับ หน้าใหม่โฉมใหม่ปี 23 นี่คือหน้าล่าสุดแล้วนะครับ หน้าล่าสุดเลยนะครับ เครื่อง 1,200 ซีซีอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับ 5 ประตูนะครับ มากับสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ ใครที่ชอบสีสดใสแบบนี้ ขับไปโดดเด่นสวยสะดุดตานะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ รถปี 23 เท่านั้นนะครับ และไมล์แค่หมื่นหลักหมื่นโลนะครับ ไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวพาไปดูด้านใน ออปชันเรียกว่าให้มาครอบคลุมและครบเครื่องเลยนะครับ ให้ดูกันว่าโฉมหน้าโฉมตานะครับ ความเดิมเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ จากด้านหน้าด้านแรกนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้มีไฟ daytime ให้ครบ LED นะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยเรียกว่าให้มาอยู่ที่แก้มซ้ายและแก้มขวานะครับ ครบๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีโทนเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ส่วนกระจังด้านหน้าเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำเงาสปอร์ตนะครับ สีดำเงาสปอร์ตนะครับโฉมหน้าโฉมตาเนี่ยเรียกว่า modern ทันสมัยนะครับ ล้ำยุคแบบนี้เลยนะครับ ใครนะครับเรียกว่า กำลังหารถสักคันนะครับ ผ่อนเบาๆเนาะ คันนี้ก็อยู่แค่ 449,000 นะครับ ผ่อนงวดละ 8,000 นิดๆนะครับ ประมาณ 8,000 นะครับ กรณีฟรีดาวน์นะครับ และผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคนที่มีเครดิตดีประวัติดีนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 เท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยราคาดีคุ้มค่าน่าใช้นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับได้เป็นตัวสีดำเงาปัดกับโครเมียมแบบนี้สภาพสวยเดิมทะเบียน C732 คันนี้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมสีเดิมเหลี่ยมสังคมต่างๆ สภาพเดิมนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับกระจกด้านหน้าของเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับนี่ของเดิมๆนะครับภาษีพรบไม่มีขาดเล่มไม่มีขาดนะครับต่อให้ครบกันศาสตร์แต่งมาให้แล้วพร้อมติดฟิล์มกรองแสงขนาด 80 มาให้รอบคันแล้วนะครับเรียกว่าเพิ่มความดุดันให้ตัวรถด้วยนะครับสมรรถนะดีนะครับ ABS เนี่ยระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อนะครับเรียกว่าเพิ่มความ มั่นใจในการขับขี่นะครับเรื่องระบบเบรกไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับคันนี้บอกเลยว่าแก้ไขมาหมดแล้วตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับส่วนตัวแม็กนะครับตัวนี้นะครับแม็กแท้แม็กเดิมนะครับจะเป็นสีดำปัดเงาแบบนี้เลยนะครับลายจะเรียกลายใบพัดกงจักรเนาะสภาพที่สวยแบบลายสปอร์ตนะครับเป็นลายสปอร์ตเลยยางปี 3 ตรงปีตรงรุ่นตั้งศูนย์ทองล้อเรียบร้อยดอกยางยังหนาเป็นนิ้วนะครับนี่ดอกยางหนาเป็นนิ้วเลยถอยจากป้ายแดงนะครับซุ้มล้อต่างๆสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับโช้คต่างๆเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนสีสันผิวพรรณรถรอบคันสภาพเดิมรถไม่มีชนนะครับคราวนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับเสาบีโครงสร้างเดิมนะครับ เปิดดูนะนี่ครับเปิดมาดูนะครับเสาบีนะครับโครงสร้างเดิมนะครับนี่คือของเดิมแท้นะครับตัวเสาบีจะมีเรียกว่ามี wrap สติกเกอร์ตรงนี้มาด้วยนะครับนี่มีอย่างนี้1จุดนะครับ ก็ติดตั้งมาให้ครบๆนะครับ มันจะอยู่กึ่งกลางพอดีเห็นไหมครับกึ่งกลางของประตูทั้ง2บานนะครับ ก็เรียกว่าการลงกันรอยได้ด้วยนะครับ แล้วดูหัวน็อตนะครับนี่สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับไม่มีรอยไขรถคือเดิมๆจากป้ายแดงเลยแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้เดือนตุลาปี23นะครับรถปลายปีด้วยนะครับรถปี23ปลายปีด้วยนะครับแบบนี้ใหม่มากๆขายต่อก็ราคาดีนะครับซื้อไปใช้ก็คุ้มนะครับใช้ไป20ปี30ปีได้เลยคันนี้นะครับรถปีใหม่มากนะครับโครงสร้างนะครับเรียกว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแกะดูสปาร์เป็นอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เดิมแท้เป็นอาร์คชัดๆคมๆทุกจุดนะครับตัวเช็คให้ละเอียดนะครับบอกเลยว่าลูกค้านะครับดูคลิปอยู่ทางไกลนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศดูได้หมดนะครับก็บอกเลยว่าคลิปที่ให้ดูนะครับนี่ที่พารีวิวนะครับตรงนะครับทุกจุดไม่มีหมกเม็ดใดทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆนะครับสภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยเลยแบบนี้นะครับ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเป็นอาร์สปอร์ตก็เดิมเช่นกันนะครับคันนี้ใครที่สนใจติดต่อบอกไปได้นะครับสวยเดิมเงางามแล้วโครงหลังคาสภาพเดิมนะครับดีไซน์พิพันธ์สภาพเดิมนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin แบบใหม่แล้วนะครับคอนโซลนะครับได้เป็นสีดำนะครับตัดโกรถที่เป็นสีแดงนะครับเรียกว่าแดงตัดดำเนาะออกดุดันนะครับออกดุดันบึกบึนนะครับสวยน่าใช้นะครับโครงสร้างประตูเห็นไหมครับซีลสภาพเดิมนี่เห็นไหมซีลเดิมขอบเดิมเป็นแบบนี้นะครับประตูปิดได้ปกตินะครับ ประตูบรรดุเนาะปิดแค่เบาๆก็สนิทแล้วนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับตรงนี้เสาซีนะครับนี่สี layer เท่ากันทั้งหมดสีเดิมนะครับสีเดิมเม็ดอาร์สปอตก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับเบาะด้านหลังนะครับสูงโปร่งแบบนี้นะครับนั่งได้สบายๆนะครับเบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้นะครับ60 40นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับไฟท้ายจะเป็นแบบสปอร์ตจะคล้ายๆตาเหี่ยวนะครับ แตกต่างจากพวก Vios แน่นอนเพราะว่าเรียกว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยมมนๆทื่อๆนะครับอันนี้เป็นตัวแบบปลายดาบซามูไรหรือนะครับหรือตาเหี่ยวนั่นเองนะครับ เรียกว่ามีความสปอร์ตมีความสวยในตัวนะครับเรียกว่าเอาไปใช้นะเหมาะใครบ้างนะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะครับเอาไปใช้งานเนาะในเมืองนอกเมืองได้กรุงเทพได้หมดรถตรงรถติดไม่ใช่ปัญหาเพราะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเครื่อง1,200 ซีซีนะครับจอดแช่นานๆก็บอกเลยว่า ประหยัดน้ำมันนะครับ ตะเข็บต่างๆสีสันสภาพเดิมเห็นไหมครับนี่เดิมเดิมหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับสภาพสวยเดิมเงางามนะครับเดิมๆเลยตะเข็บก็เดิมทั้งหมดนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมไทยโคริโตนะครับของเดิมตัวทงตัวถังนะครับตรงนี้เรียกว่ากว้างมากๆนะเก็บของได้เยอะนะครับชุดปะยางมีให้ครบๆนะครับชุดปะยางไม่สำคัญนะครับตัวนี้ดูพวกซีลยาแนวต้องเดิมแบบนี้นะครับต้องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ซีลเดิมตัวถังเดิมนะครับท้ายเดิมไม่มีชนนะนี่ครับท้ายเดิมไม่มีชนสภาพสวยเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่ารถสภาพเดิมจริงๆนะครับก็เรียกว่านะครับเดี๋ยวมีเอาช่างมาตรวจนะครับ200 กว่ารายการนะครับตรวจให้หมดตรวจให้ครบนะครับ273 รายการนะครับลูกค้านะครับบอกเลยว่าคนไหนไม่เชื่อมั่นเรื่องรถนะครับบอกเลยมาที่เรานะครับมีทั้งตรวจสุขภาพรถให้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าทุกคันมาตรฐานเกรด A นะครับล้อหลังเป็นล้อดัมเบรกนะครับเป็นดัมเห็นไหมเป็นดัมนะครับดัมเบรกนะครับยางก็ปี 23นะครับขอบ15นะครับขอบ15น็อต4รูแบบนี้นะครับดัมเบรกชงโช้คต่างๆเรียกว่าแก็บเหลือเยอะเลยในการเรียกว่า ตัวนั่งเนาะก็มีแก็บในการยกเด้งนะครับเด้งสปริงเนาะช่วงล่างนิ่มนะครับช่วงล่างนิ่มนะครับ ด้านหลังกว้างโปร่งนั่งสบายๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นไหมครับนี่ต้องชัดต้องคมแบบนี้นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับลำโพงเครื่องส่งเสียงนะครับมีให้4ดอกรอบคันพร้อมกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว smart ตัวเป็นตัว new นะครับ ค่าตัวนะครับ 449,000 นะครับ Yaris New 1.2 Sport นะครับปี 23 ไมล์ 18,000 โลรถมือเดียวนะครับ นั่งได้ไม่เกิน 7 คนตามเล่มเลยนะครับ เอกสารสำเนาเล่มมีให้ดูครบหมดเลยนะครับมีให้ครูครบนะ เสาบีนะครับนี่ฝั่งคนขับเห็นไหมครับต้องเดิมแบบนี้นะครับเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับ ออกเหมือนรถใหม่ครับเนี่ยเหมือนรถใหม่เลยนะครับนี่ดูสติกเกอร์จากป้ายแดงยังอยู่ครบนะครับ เรียกว่านะครับเหมือนได้รถใหม่ไปใช้นะครับคุ้มมากๆนะครับนี่เดิมนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ traction control มีมาให้ปุ่ม auto off มีครบๆที่ใส่กุญแจนี่ใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับใส่เก็บได้นะจริงก็ใส่เก็บได้นะครับถ้าใครไม่รู้นะ นี่ครับใส่เก็บแบบนี้ได้เลยแล้วพับอย่างนี้แต่ไม่ต้องนะครับ มันต้องไขนะครับรถคันนี้ไม่ต้องไขนะเพราะมันเป็นตัวไขเนาะ นี่ก็บิดสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะรับสายวางสายได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยหุ้มหนังอย่างดีจับกระชับมือนะครับ ไมล์อยู่แค่ 18,000 โลเท่านั้นนะครับ
Painting exhibition in memory of His late Majesty King Bhumibol Adulyadej Parade
ไมล์ 18,000 โลนะครับ แล้วก็เบรกมือจะเป็น manual นะครับเบรกมือ manual นะเบาะเป็นเบาะผ้าไม่อมซับความร้อนจอดตากแดดนะครับผมบอกเลยขึ้นนั่งได้เลยนะครับไม่อมซับความร้อนข้อดีนะครับ
event in Bhumibol on December 5th with the exhibition running until December 22nd
และที่สำคัญนะครับ มีจอให้ด้วยนะครับขอลดเสียงหน่อย
at the Education Department of
นะครับจอ touch screen ให้มาแล้วครบๆแบบนี้นะครับได้จอ touch screen นะครับ <coughs> เสียงต่างก็มีให้ครบนะครับนาฬิกานะครับ แล้วก็ในเรื่องของบลูทูธก็มีครบเหมือนกันนะครับ option ให้มาครอบคลุม iPod เรียกว่า option ให้ครบเครื่องเลยนะครับให้มาครบเครื่องนะ คันนี้นะครับพวกแอร์ต่างๆเนี่ยเป็นระบบอนาล็อกแล้วก็มีให้ครบนะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะของ belt นะครับว่าคาด belt หรือไม่คาด belt ก็ขึ้นแจ้งเตือนเหมือนกันนะครบนะครับครบเครื่องนะครับ คุ้มนะครับคันนี้ 449,000 รถปีใหม่เลยนะครับ เอกสารนะครับก็มีครบถูกต้องนะครับนี่มีให้ดูแบบนี้เลยนะครับ92แรงม้านะครับยาริสปี23นะครับเลขเครื่องเลขเฟรมชัดๆแบบนี้เก่ง2ตอนนะครับตัวรถแค่ครับ 1,050 กิโลเท่านั้นตัวเครื่องก็ 1,200 ซีซีนะครับ และ body เบาด้วยนะครับก็แบบนี้คือข้อดีนะครับ รถเบาเครื่องก็ ไปอยู่โคคาเนาะก็เรียกว่า match กันเหมาะสมกันเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูการในส่วนของตัวห้องเครื่องคันตรงคันหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาตรวจเช็คกันนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับใครนะครับที่อยากหารถใช้งานแล้วไม่รู้ว่าตัวเองนะครับเหมาะกับรถแบบไหนนะครับโทรมาหาเป้ add ไลน์มาหาเลยว่านะครับตัวเองเหมาะกับรถแบบไหนเดี๋ยวให้คำแนะนำว่าลูกค้าควรจะเลือกรถแบบไหนการใช้งานนะครับเหมาะกับตัวเองหรือไม่นะครับก็ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับมาดูกันต่อนะครับจุดด้านหน้านะครับพวกโครงสร้างตรงนี้ก็ต้องดูเหมือนกันก่อนจะซื้อนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวรถเป็นอีโคคาร์นะครับเขาจะใช้เครื่องนะครับจะไม่เหมือนพวก Vios นะตัวเครื่องจะเป็นตัวบล็อกของตัว VVTiE นะครับไม่ใช่ VVTi ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าปรับเซตในเรื่องของพวกหัวฉีดมาเพิ่มนะครับเรียกว่า save ค่าน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงนะครับจากปกติเพราะว่าถ้าเป็นพวก Vios เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณการกินน้ำมันนะครับประมาณ 20นะครับ20ถึง17 กิโลลิตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวยาริสอีโคคาร์เนี้ยอยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะครับ23ถึง25นะครับขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยนะครับแต่ถ้าที่ standard ค่าเฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่ประมาณ25นะครับตัวเครื่องนะครับมีการเซตเรื่องหัวฉีดมาทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับใครหารถที่ save cost ค่าใช้จ่าย ได้ปีใหม่ไมล์น้อยและก็ผ่อนเบาๆนะครับแล้วก็ได้การประหยัดน้ำมันผมแนะนำตัวยาริสคันนี้เลยนะครับแล้วดูโครงสร้างนะครับสีสันผิวพรรณโครงสร้างสภาพเดิมนะครับไม่คดไม่งอนะครับไม่มีรอยชนนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานซีลแนวต่างๆสภาพเดิมหัวน็อตเดิมนะครับฝาเดิมไม่เคยแกะไม่เคยไขซีลฝากระโปรงก็เดิมเช่นกันสติกเกอร์ อยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่ต้องเดิมนะครับเดิมๆซีลเดิมสภาพเดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับแก้มตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยไขเหมือนกันนะครับหัวกะโหลกซ้ายขวาจะมี 1P 1L นะครับก็อยู่ครบเห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนใหม่เลยเหมือนรถใหม่นะครับของแท้ทั้งคันนะครับเหมือนรถใหม่นะครับคันนี้ผมบอกเลยนะว่าคำนวณดีๆใครหารถผ่อนประมาณ 8,000 นะครับคันนี้บอกเลยว่าซื้อได้รายได้ 16,000 17,000 ออกได้นะครับขึ้นไปนะอายุงานเกินปีนะครับก็ออกได้เหมือนกันหรือว่าทำงานจากที่เก่ามานะครับแล้ว เรียกว่า ย้ายงานที่เก่ามาแล้วมาเริ่มงานใหม่3-4 เดือน3 เดือน4 เดือนก็ได้เหมือนกันนะครับออกได้นะครับมาหาเป้โทรหาเป้เลยรับประกันเลยว่าคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับไปหาใครไม่จบมาหาที่เราจบได้รถไปใช้แน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมก็ฝากกับยาริสนะครับตัว 1.2 ตัวนิวนะครับปี 23 ไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะยังโสดยังว่างไม่แค่ 18,000 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 นะครับยาริสตัวนิวปี 23 คันนี้ไม่แค่ 18,000 เท่านั้นนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับรถยังโสดยังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจองนะครับติดต่อมาได้นะครับรถอยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยพร้อมใช้ใครสนใจติดต่อมาเลยหารถไปใช้งานกันก่อนปีใหม่นะครับผมบอกเลยว่าซื้อรถวันนี้ลุ้นรางวัล6 ล้านด้วยนะครับบอกเลยว่าหมดเขตสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับจะหมดเขตแล้วเหลือแค่20 กว่าวันรีบ add ไลน์มาทักมาเลยวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ